เฟิร์ส นายอย่าเพิ่งกลับ
มีอะไรเหรอครับหัวหน้า
นี่นายทำงานยังไงของนาย นายทำเป็นไหม ถ้าทำไม่เป็นเนี่ยก็เวลาออกซะ
หัวหน้าครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ นะครับหัวหน้า
ถ้านายไม่อยากโดนไล่ออก ก็กลับไปฉาบกำแพงนั้นใหม่
อ๋อได้ครับ
นี่เฟิร์ส ต่อให้เงินเดือนนายจะออกเนี่ย ก็อย่าคิดว่าฉันจะให้นายกลับบ้านนะ กลับไปฉาบปูนต่อ
ครับครับหัวหน้า
ทำงานก็ยังไม่ได้เรื่อง ยังคิดจะมาอู้งานอีก
หัวหน้าบุตรครับ รถมาส่งของแล้วให้ไว้ตรงไหนดีครับ
จะมาถามฉันทำไม อยากวางไว้ตรงไหนก็วางไปสิ เรื่องแค่นี้คิดเองไม่ได้หรือไง
ครับครับ
สวัสดีครับคุณแนน เรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
ที่ฉันมาวันนี้ พวกคุณคงจะรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าฉันจะแต่งตั้งผู้จัดการคนใหม่
ทราบค่ะ
ทราบครับ
ตำแหน่งผู้จัดการเป็นของ คุณบิวค่ะ
แต่คุณบิวทำผิดกฎบริษัทนะคะ ทำไมตำแหน่งผู้จัดการถึงเป็นคุณบิวล่ะคะ
ถ้าคุณมีหลักฐาน คุณก็เอามาแสดงให้ฉันดูสิคะ ฉันพร้อมจะรับฟัง
ฉันมีพยานค่ะ คุณเฟิร์ส เข้ามาได้ นายบอกคุณแนนไปสิ ว่าหัวหน้าบิวเอาเปรียบนายยังไง
จริงๆแล้ว คุณบิวไม่ได้เอาเปรียบผมหรอกครับ ผมเองที่เป็นคนทำงานไม่เก่ง ถ้าไม่ได้คุณบิวสอนผม ผมคงไม่ผ่านโปรและถูกไล่ออกไปนานแล้วครับ
งานปูนเนี่ย เราต้องใจเย็นๆ ค่อยๆทำ เราก็ทำมือเบาๆขึ้นไป แบบนี้
ครับ
แล้วก็จำไว้ว่าผิวของปูนเนี่ยต้องชุ่มน้ำหน่อย มันจะได้ฉาบง่าย เข้าใจไหม
ครับ
อ่ะไหนคุณลองทำดู
คุณบุตร ทีนี้คุณเข้าใจเหตุผลหรือยังคะ ว่าทำไมบริษัท ถึงเลือกคุณบิวเป็นผู้จัดการ การเป็นหัวหน้าคนไม่ใช่แค่การสั่งงานอย่างเดียว เวลาลูกน้องมีปัญหาก็ต้องเข้าไปช่วยแก้ไข ไม่เพียงแค่ชี้นำทางเท่านั้น บางครั้งก็ต้องลงไปทำเป็นตัวอย่างด้วย หัวหน้าไม่ใช่คนที่นั่งอยู่ด้านบนสุด แต่ต้องนั่งอยู่ในหัวใจของลูกน้อง คุณเข้าใจไหมคะ
ฉันเข้าใจแล้วค่ะคุณแนน คุณบิว ฉันขอโทษนะคะ ที่ต้องการเอาชนะ จนมีอคติกับคุณ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คนเราหลงผิดและเข้าใจผิดกันได้ แต่ถ้าเรารู้ตัว ก็ไม่สายนะครับ ที่เราจะปรับปรุง
ขอบคุณนะคะ ที่ให้อภัยฉัน ต่อไป ฉันจะปรับปรุงตัวให้ดี และเป็นหัวหน้าที่ดีให้ได้ค่ะ
ในเมื่อพวกคุณทุกคนเข้าใจกันแล้ว ก็แยกย้ายกันกลับบ้านได้ค่ะ วันหยุดยาวนี้ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ